ไฟดับบ่วะ
แม่นมันตัดอีกบ่ ตัวนั้นถอดออกแน่เกิด มันได้ใส่บ่นะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ อยู่กับสาวรักจ้าพี่น้อง วันนี้สัปเหร่อก็ถือราวลูกตีมานะคะ แปลกใจเลย มาเห็นแบบนี้ เพราะว่าสัปเหร่ออันเล่นใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย อาจารย์เฮา ท่าน สป. ใส่เล่นของรถใหญ่เลยค่ะ ถ้าเป็นแบบเดิมมันจะเป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ราวมันจะกลมแบบนี้ ราวลูกตีเนี่ยเป็นกลม นี่ตัวอย่าง เขาก็จะเจาะน็อต เจาะรูน็อตเพื่อจะขันตรงนี้ น้ำตู้ นี่รถใหญ่ รถใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่รถใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ ปีนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนน้ำตู้ใหม่ รถใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ท่านอาจารย์เราเล่นใหญ่เลย มันจะเกี่ยวได้ไหมนะ เฟืองตัวนี้ก็ได้ซื้อใหม่ค่ะนี่ ของสาวรัก 8,000 กว่าบาท เดี๋ยวพาไปดูสัปเหร่อเจาะรูน็อตค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออก กลัวมันร้อนมันจะไหม้ เข้าบ่ล่ะเกอ
เข้า
เสียงไหม เสียงท้องฮ้อง ได้กรีดยางบ่เมื่อคืน
กรีด ฝนตก
แล่นจน แล่นทันบ่ล่ะ
ทันหน่อยหนึ่ง ทันแล้ว ทันแล้ว จำปาก็บ่มีเว้ย
จำปานไปใส่อยู่นี่อยู่
มีแต่มันใส่บ่ได้
ถ้าลาวแบบเจาะนี่จักบาท
900
ตุ้ยจักบาท
หือ
นี่
อันละ 900
แล้วมันมีแบบเจาะบ่
มี
ชั้นจักบาท
บ่ บ่มี แบบนี้นะ เจาะแบบนี้ บ่มี
สินเจริญน่าจะ โอ้ สินเจริญมีบ่ ร้านเฮียเป็ดน่าจะมี
มีแต่มันยาวนะ มันก็บ่ได้กันยาว
มันก็มาตัดเอาว่า เครื่องเฮาแล้วสิไป เครื่องเจาะแล้วค่ะ มันห่างแล้ว โอ้ ก็จะผู้ใดนนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งทีมงานนี้บ้าง เขาทำอะไรกัน ยังไม่เสร็จอีกหรือ ซ่อมแล้วบ่นนท์ ซ่อมยัง
อันใด
ของลุงวะ
ข้างล่างแล้วมันได้ข้าม
ตัวมันจะอยู่ดีวะ โอ้ ติดมือกูไปเลย เอาหัวน้ำเลย
ก็ยิน ก็ยิน
เดี๋ยวไป
ไปกูหยอดเกลือกู
เป็นสันเลยวะ
จุ่ม
คุณลิง
ในเวลา ขึ้นเลื่อนหอแล้ว
ถือว่าล่ะ
ถือว่า ถือ
คุณลิง ถือบ่
มันขามหูหนึ่งเลย
มันขามหูหนึ่ง
เฮ้ย บ่ขามหรอก เนี่ย สี่กับสี่เอา
เอ้า ว่าขามไปหูหนึ่งอะ กูว่าต้องถอยมาทางนี้นะหมู
เออ กับหลังเลย
เอา เอา
เอา
เอา มั่นใจ
เดี๋ยวดึงออกว่ามันเห็นห้อยมันได้ไหม
น่าได้รอขาม นี่ถือเลย
เห็นนะ
เออ
ใส่ดีๆ นะ อย่าเถียงกัน
ถือ
ผิดพลาดมานี่กูเสียเงินได้ สูฮู้บ่ ห้ามผิดพลาด
เอามาถึงมันก็
กูบ่มั่นใจช่างเลยนี่แหม ช่างแต่ละคนนี่นะ กุญแจใหญ่นี่แพงเลย กุญแจใหญ่
ช่างหมด เพราะให้พี่แล้วช่างหมด
อัน 800 ปกติก็ใช้อันกุญแจอันนั้น
บ่เหี่ยวพ่วงหรือว่า
หมุน หมุนห้องนึงก็ได้
เออ หมุน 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 หมุน
หมุนคลิปล็อก
จ้า หมุนถือว่า
ฮะ
ถือว่า
ได้ ได้ ได้
เออ
เอาให้แน่เด้อช่างหมู
โอ้ รับประกัน 50 ไร่
ประวัติศาสตร์ เอาไมคโครลากมา มันก็มีประวัติละเด้อ
ถือว่า
เออ
ม่วนเลยวะ อย่าบอกเขมรเด้อ
ม่วนๆ จังซี่แน่เนาะ จวดเลยเฮา
เอ้า มันหมุนง่ายกว่านี้บ่ ถ้าสมมุติว่าคือเป็นปั๊มมัน ไปหมุนของมึงเลยมึงเด้อ ถ้าตัวน้อยๆ นะ
ซ่อมมื้อใด
เบา มันมื้อใดล่ะ
ฮะ
มื้อใด เอา
ไอ้ไหวก็เลย
เอาโดนๆ หน่อยเด้อ เพิ่นนี่
เอามาให้อาเบิ่งแน่ละนนท์ ผู้สาวนั่น
มึงเอาไปกูเซ็นเซอร์ก่อน
เอาเบา
ผู้สาวอยู่บ้านใดล่ะ
ฮะ
ผู้สาวบ้านใด
บ้านกระดานท่า
ฮะ
บ้านกระดานท่า
มันอายุเท่าใด
30 เท่าไหร่
บ่ กูเห็นแต่เขาว่ามึงเป็นผู้สาวเฒ่า ก็เลยว่ามึงสิหาผู้สาวหาหมู่ให้แม่
ป้าแล้ว ป้าแล้ว ป้าแล้ว
ป้าแล้ว
อิ่มเลย
บ่อิ่ม ช่วงนี้โควิดระบาด
เออ แม่น
ได้บ่นี่
ไป
คือแน่น
ครูเลย
แต่ว่ามันก็ตรงอยู่แล้วนะ
เกี่ยวสำคัญหมด
เดี๋ยวมันต้องโคเป็นมิ่น
ถึงช่อง
โอ้สามเกี่ยวเลย ตัวนี้ก็ตัวเก่าเหมือน
ตัวนี้ขึ้นไหม
นี่นะ
มันยาก
พอกมันพอกไหมตัวเก่า
เอาไปพอกไหม
ไม่พอกก็มีอยู่
เฮ้ย
ตัวเก่าหมดตัว
ตัวเก่าก็ยังมาพอกหนามัน
มันเป็นตัวนี้เฮ็ดใหม่บ่ มันอยู่นี้
มันยังไปได้อยู่บ่
แล้ว
เยอะหลาย
เรียบร้อยเลยนะข้างบ่เข้าหู
มึงก่อนมึงไปมึงเอาอันขึ้นก่อนมึงไปเออขึ้นมาก่อน
ว่าชั่วนะจริง
ตัวหูเนาะ เอ้า
ส้นเลยเนาะ ธรรมดามันโผ
โอ้โหแม่งปีเลย
มันพวกบอก
นะ
เปียมาเลย
ไปอัดมึง
ฮะ
เฮ้ย
เขาบอก
เอาดีๆเด้อ เหลือบ่สำบายใจแล้วนำหมู่สูแล้วได้นี่
มึงขึ้นบนน่ะ
โอ้ม้วนเนี่ยหมุนเนาะ
ม้วนเลยเนาะเบิ่งก็ม้วนมันเลย
สร้างตุ้ยก็ลูกปืนมันถือกันนี่คือ
ตาว่างก็มาขับรถเกี่ยวให้สัปเหร่อแหน่เด้อ เอาได้ถ่ายคลิปเบิดมื้อตัว
มือแรก
บ่ต้องเกี่ยว เฮาซ่อมอย่างเดียว
มือแรกก็
ถ่ายคลิปอย่างเดียวเลย
อ้อมผาทางเขาเลย
เอามันจับสะพานคนกระเบื้องเลี้ยวอีบักเลินน่ะต้องเห็นหยังดอก
อันนี้แต่หาคน
เลยเอาไปถ่ายถ่ายเลยบริเวณนี้เอา
บ่มีดอก
เมื่อคืนเราก็เมื่อคืนทำมัน
เฮ้ย ว่าเลยเจาะอันนั้นผู้อีกคู่หนึ่งอะแม่นบ่
ย่านแท่นสวรรค์พังอยู่
สายฟ้าหนึ่งจิว
กำลังได้สองหูหนึ่ง
มันเจาะเขาบ่ล่ะ
กำลังได้สองหูเฮ็ดตั้งแต่โดน
ธรรมดามันฝนมันเป็นดอกสวรรค์มันเลี้ยงตาม
เล็กเล็กบางๆนี่มันหนาขึ้น
เลี้ยงแล้วเบอร์ 19 แท่งทีเดียวก็ได้ มันต้องเอาดอกลอยลองที่แรกว่าเจาะอินดูแต่เพิ่นว่าเสียเวลา
ก็ดอกใหญ่ก็ขาดดอกใหญ่ของเขาคือเก่า
เอามือหมุนบอก
มอน
ไปหาอาจารย์อยู่ทำเป็นแต่ไงก็คือได้บ่ไป
โอ้
หล่อกูวนไปวน
ว้าว
ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเบ้ามาสิกันคุณเขาล็อกเนื้อต่อว่า การเฮา
โทรศัพท์กูอยู่ไสวะ
นะ
มันบ่โผล่
ขนาดเฮาเอาซุปมาในซื้อในครัวแตกอันนี้บ่ออก เพราะน็อตบีบเข้าไป
เดี๋ยวได้เงินเดี๋ยวสิสั่งพัดลมใหญ่มาให้อันหนึ่ง
ส่วนตัวไหน
ตัวนี้ได้บ่ล่ะข้างนี้
ลองก่อนลองก่อน ลองก่อน อาจารย์มันโผล่ไหมนี่
แล้วก็สิว่ากูจะรู้กับมึงไหมล่ะ
ไม่น็อตยังไม่ใส่น็อตยังไม่ใส่ น็อตมันไม่โผล่น่ะ
มันแน่นกว่า
เดือยชนไหม น็อตมันไม่โผล่น่ะเดือยมันชนไหม นั่นแหละ
โทรปรึกษาค่ะ อาจารย์ใหญ่
ถอดไม่ออกหรอตอนนี้เนี่ยปัญหา ไหน แมนแมน แมน ก็บ่าออกแล้วนะ มันเหลือเท่าไหร่ คือเป็นหนึ่ง แมนยังต้องขัน บ่ขันอะไรเลย ไม่เกี่ยวมันต้องโผล่ไหมพี่
เดี๋ยวไม่โผล่ส่วนใหญ่ก็เสมอมั้ง
เต็มที่ใช่ไหม ก็แสดงว่าถูกแล้ว
ไอ้นั้นน่ะเขาทำ เขามีบ่ามาให้ใช่ป่ะ อีกข้างมันเป็นวงกลมใช่ป่ะ
แมน แมน
เอากลับออกไว้นอกดิ
ก็อยู่ข้างนอกแล้วนี่ วงกลม
ไม่ใช่ อีกฝั่งนึงอะ
ใช่
ใครมา
เห็นแวบๆ เมื่อกี้
ว้า พี่ตาดีเกิน